ณหมู่บ้านที่มีอาณาเขตติดกับแนวเทือกเขาพนมดงรัก ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา หาของป่าขาย และมีส่วนน้อยที่ทำอาชีพนายพราน ด้วยป่าแห่งนี้ค่อนข้างรกทึบ มีสัตว์ร้ายอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก คนที่มีอาชีพเป็นพรานป่า จึงต้องเป็นชายที่มีอาคมสูง มีจิตใจกล้าแกร่ง ไม่เกรงกลัวอันตรายในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงขึ้น15ค่ำเดือน12ปู่ขามได้ชวนเข้มผู้เป็นหลาน มานอนห้างนาเพื่อเฝ้าลานข้าวกันสองคน ก่อนที่จะได้คิวรถพ่นข้าวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ปู่ขามถือปืนติดมือไปด้วย เพื่อเกิดเหตุร้ายอะไรจะได้ป้องกันตัวได้ทัน แต่อันที่จริงแล้ว ที่หมู่บ้านแห่งนี้ค่อนข้างเงียบสงบ ชาวบ้านอยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นมาก่อน กลางดึกคืนนั้น เข้มรู้สึกปวดฉี่จึงเดินลงมาจากห้างเพื่อไปหาที่ฉี่แสงจันทร์สีเหลืองนวลตาส่องแสงสว่างไสวทำให้มองเห็นได้ดีแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืน เข้มเดินไปฉี่ที่ใต้ต้นไม้ไม่ไกลจากห้างมากนัก พอเข้มทำธุระเสร็จและกำลังจะหันหลังเดินกลับไปยังห้าง เข้มก็มองเห็นเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่งยืนจ้องเขาอยู่ไม่ไกล มันตั้งท่าเหมือนกำลังเตรียมจะตะครุบเหยื่อ เข้มตกใจมาก รีบร้องตะโกนเรียกปู่ของเขาเสียงดังลั่น เสือ ปู่ขาม เสือ ช่วยเข้มด้วย จบคำของเข้มก็ได้ยินเสียงปืนดังลั่นไปทั่วทุ่งนา เป็นปู่ขามนั่นเองที่ยิงเสือตัวนั้น แต่อนิจจาด้วยระยะทางค่อนข้างห่างไกลทำให้ยิงเสือตัวนั้นไม่ถูก มันกระโดดหลบหนีลูกปืนได้ทัน ปู่ขามรีบวิ่งเข้ามาหาเข้ม และรีบพูดขึ้นมาด้วยความร้อนรนว่า เข้ม รีบวิ่งไปเรียกพานมิ่งให้มาช่วยหน่อย ไปเร็ว แล้วปู่ล่ะ เข้มเอ่ยถามด้วยความกลัวและความเป็นห่วง ไม่ต้องห่วง ปู่มีปืน เอ็งรีบไปขอความช่วยเหลือจากพรานมิ่งแล้ว ปู่ขามเอ่ยเร่งให้เข้มรีบไปหาคนมาช่วยอีกครั้ง ครับปู่ คราวนี้ เข้มตอบรับแล้วรีบวิ่งตรงไปยังบ้านของพรานมิ่ง พรานมิ่งเป็นพรานป่าที่เก่งกาจที่สุดในหมู่บ้านของเข้ม และแกก็มีวิชาสมิงอาคม เวลาที่พรานมิ่งเข้าป่าล่าสัตว์ จึงไม่เคยถูกสัตว์ทำร้าย พวกสัตว์เหล่านั้น ล้วนหวาดกลัวพรานมิ่งเป็นอย่างมาก ระหว่างที่เข้มวิ่งไปตามพรานมิ่งอยู่นั้น เข้มก็ได้ยินเสียงปืนดังมาเป็นระยะระยะ จนกระทั่งถึงบ้านของพรานมิ่ง เข้มจึงรีบตะโกนเรียก พรานมิ่ง พรานมิ่ง ช่วยด้วย ช่วยปู่ผมด้วย เข้มตะโกนอยู่นาน ก็ไม่เห็นพรานมิ่งเปิดประตูออกมาสักที จนเข้มเริ่มร้อนใจขึ้นมาแล้ว ด้วยไม่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาอีก ไอ้เข้มเอ้ย เกิดอะไรขึ้น พวกข้าได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดละ มีผู้ชาย4 คนในหมู่บ้านของเขา เดินเข้ามาสอบถาม เข้มเห็นว่า คนที่เอ่ยถามเขา คือผู้ใหญ่มั่นนั่นเอง เขาจึงรีบเอ่ยตอบ มีเสือตัวหนึ่งครับผู้ใหญ่ ไม่รู้มันมาจากไหน ผมกับปู่ไปนอนห้างนาเป้าข้าวกันที่ท้ายหมู่บ้าน ปู่ให้มาเรียกพานมิ่งไปช่วย ตอนนี้ปู่กำลังยิงสู้กับเสืออยู่ครับ เอา งั้นพวกเรารีบไปกัน สงสัยพานมิ่งไม่อยู่บ้านหรอก น่าจะเข้าป่าล่าสัตว์ เสียงดังขนาดนี้ แต่แกอยู่บ้านแกน่าจะออกมาละ ผู้ใหญ่มั่นพูดขึ้นมา เข้ม ผู้ใหญ่มั่นและชายอีก3 คน รีบวิ่งไปยังห้างนาของเข้มที่ท้ายหมู่บ้าน โดยที่ผู้ใหญ่มั่น และชายทั้ง3 คน ต่างก็ถือปืนไปด้วย พอไปถึงห้างนา เข้มก็ตะโกนเรียกปู่ของเขา ปู่ขาม ปู่ขามอยู่ไหนครับ เมื่อไม่มีเสียงตอบรับ เข้มจึงรีบวิ่งตรงไปยังบริเวณที่เขาเจอเสือทันที แล้วทั้งเข้ม ทั้งผู้ใหญ่มั่น และชายอีก3 คนนั้น ก็ต้องตกใจ จนปากอ้าค้างกับสิ่งที่ได้เห็น พวกเขาทั้งหมด เห็นเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่ง กำลังยืนคล่อมตัวของปู่ขาม และกัดกินตัวของแกอย่างเอร็ดอร่อย พอผู้ใหญ่มั่นได้สติ ก็ได้สั่งให้ชายทั้ง3 คน ช่วยกันยิงเสือตัวนั้น จนมันวิ่งหนีไป ถึงแม้ว่าจะฆ่าเสือตัวนั้นไม่สำเร็จ แต่มันก็ถูกยิงที่ขา น่าจะไม่กลับมาที่หมู่บ้านอีกในคืนนี้ เข้มร้องไห้เสียใจหนักมาก เพราะนอกจากปู่กับย่าแล้ว เข้มก็ไม่มีใครอีก แม่ของเข้มเสียชีวิตตอนที่คลอดเข้ม ส่วนพ่อของเข้ม ก็ป่วยตายไปนานแล้ว ผู้ใหญ่บ้านจึงได้เข้ามาพูดปลอบ และได้ให้ชายคนหนึ่ง ไปตามย่าของเข้มมา ส่วนคนที่เหลือ ก็ให้ช่วยกันเก็บรวบรวมชิ้นส่วนของปู่ขาม ที่โดนเสือกัดกระจายอยู่ตามพื้น เพื่อนำไปทำพิธีเผาในวันพรุ่งนี้ ช่วงเย็นหลังจากเผาศพปู่ขามเสร็จ ผู้ใหญ่มั่นก็ได้เลือกชายฉกรรจ์ในหมู่บ้าน มาจัดตั้งเป็นหน่วยลาดตระเวน เพื่อเดินตรวจตราในเวลากลางคืน เผื่อว่าเสือตัวนั้น จะย้อนกลับมากินคนในหมู่บ้านอีก หน่วยลาดตระเวน เดินวนกันอยู่รอบหมู่บ้านครึ่งค่อนคืน แต่ก็ไม่พบเจอเสือสักตัว เจอก็แค่พรานมิ่ง ที่เดินขากระเพกเข้าหมู่บ้านในช่วงเช้าของวันถัดมา เอ้าพรานมิ่ง ขาเอ็งไปโดนอะไรมาน่ะ ผู้ใหญ่มั่นที่มาเดินตรวจตราตอนเช้าถามขึ้น ข้าหกล้มแล้วโดนกิ่งไม้ทิ่มขาเอา ตอนวิ่งไปยิงกวางน่ะผู้ใหญ่ เอา แล้วเจ็บมากหรือเปล่าล่ะ ผู้ใหญ่มั่นถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรมากหรอกผู้ใหญ่ ข้าขอตัวกลับบ้านไปพักก่อนนะ พรานมิ่งพูดจบก็เดินจากไป หลังจากผ่านไป7 วัน นับตั้งแต่ปู่ขามตาย ก็ไม่มีใครพบเจอเสืออีก แต่ผู้ใหญ่มั่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ยังคงจัดคนมาเดินลาดตระเวนอยู่ทุกคืน และในคืนที่7นี้เอง หน่วยลาดตระเวน ก็ได้เจอเข้ากับเสือสมิงตัวนั้น ไอ้แดง ข้าปวดหนักว่ะ เดี๋ยวข้าไว้ไปเข้าป่าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเดินตามพวกเองไปนะ ชัยหนึ่งในหน่วยลาดตระเวนในคืนนี้เอ่ยขึ้น ได้ ระวังตัวด้วยนะ แดงเอ่ยตอบ หลังจากแดงและหน่วยลาดตระเวนคนอื่นเดินไปได้ไม่ไกลมากนัก ก็ได้ยินเสียงปืนของชัย ดังขึ้นมาหนึ่งนัด แล้วเสียงของชัยก็ตะโกนขึ้นมาว่า ช่วยด้วย แดงและเพื่อน จึงรีบวิ่งกลับมาหาชัย ก็ปรากฏว่า ชัยนอนต่อสู้อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเสือตัวนั้น แดงและเพื่อนจึงยกปืนขึ้น ระดมยิงใส่เสือตัวนั้น ผู้ใหญ่มั่นก็ได้ออกมาช่วยกันไล่ยิงเสือตัวนั้นด้วย พวกเขาทั้งหมด วิ่งไล่ต้อนเสือตัวนั้นอย่างไม่ลดละ ไอ้สมิงตัวนี้แหละที่มันทำร้ายปู่ขามอ่ะ ข้าจำมันได้ มันบาดเจ็บที่ขานี่แหละ ต้องตามฆ่ามันให้ได้นะ ไม่อย่างนั้นนะมันอาจจะย้อนมากินคนในหมู่บ้านเอง ผู้ใหญ่มั่นตะโกนลั่น พวกเขาวิ่งไล่ยิงจนไปถึงตีนเขา เจ้าสมิงร้ายตัวนั้น ก็ถูกยิงไปหลายแผล และมันก็วิ่งหายเข้าไปในป่า ผู้ใหญ่มั่น จึงส่งสัญญาณให้ชาวบ้านหยุดตามก่อน เพราะในป่าตอนกลางคืนอันตรายมาก และนัดแนะชาวบ้านให้ตามหาสมิงร้ายตัวนั้นต่อในตอนเช้า รุ่งเช้า ผู้ใหญ่มั่น ก็นำทีมออกล่าสมิงร้ายตัวนั้น พวกเขาแกะรอยเดินตามรอยเลือดไป จนกระทั่งไปถึงโขดหินลำธาร ก็เห็นเป็นพรานมิ่ง แทนที่จะเป็นเสือตัวนั้น ทุกคนตกใจกันมาก พอสำรวจร่างกายของพรานมิ่ง ก็ปรากฏเป็นรอยกระสุนปืนตามตัวหลายแห่งและที่ขา ผู้ใหญ่มั่นและคนในหมู่บ้าน ต่างมองหน้ากัน และรู้กันในทันทีว่า พรานมิ่ง ก็คือสมิงร้ายตัวนั้น ที่มากัดกินคนในหมู่บ้านแห่งนี้